คนจนฟังด่วน บัตรเก่ามีค่า อย่าเพิ่งทิ้ง บางคนบอกรูดได้ 300 500 บาท เป็นเงินอะไรเข้าในบัตรบ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 2 เมษายน ปี 2566 นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะก็มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆอีกแล้วนะ ก่อนไปรับชม ใครยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีบัตรเก่าอย่าทิ้งนะคะ ให้ฟังทางนี้ด่วนนะ ก่อนไปฟังใครที่เป็นบัตรเก่านะคะ มีบัตรเก่าหรือว่ารายเก่า คอมเมนต์รายงานตัวกันหน่อยนะสำหรับคนที่มีบัตรเก่านั้น วงเงินรูดซื้อสินค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ ค่าแก๊สและค่าโดยสารเดินทาง จะใช้ไม่ได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ส่วนที่บุ๋มโพสต์ลงไปในหน้าเพจเมื่อคืนนี้ว่าตกลงรูดได้ 300 หรือไม่นะคะ ก็มีพี่ป้านาหลายๆคนนะคะ ไปรูดมาแล้วสรุปก็คือรูดได้นะคะ อันนี้ก็งงเหมือนกัน ก็เลยไปสอบถามกับพี่ป้านาอาคนอื่นๆที่เขาบอกว่ารูดได้นั่นนะคะ ก็เขาบอกว่าเขาไม่เคยเช็คเลยว่าแบบค่าไฟ ที่มันเข้าน่ะเขาไม่เคยเอามาใช้นะคะ มันก็เลยยังรูดได้ หรืออาจจะเป็นค่าไฟที่ยังแบบเป็นเงินคงค้างสะสมมาไว้นั่นเองนะคะ เขาก็เลยสามารถรูดได้นั่นเองนะคะ ส่วนคนที่รูดไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเขายกเลิกใช้บัตรเก่าแล้วนะคะ 1 เมษายน 66 เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ จะใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเงินอะไรที่ยังสามารถใช้ได้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนใบเดิมนั่นเองนะ นั่นก็คือค่าน้ำค่าไฟนะคะ ซึ่งใบแจ้งหนี้นะคะของเดือนมีนาคม 66 เนี่ยจะต้องจ่ายให้แล้วเสร็จภายใน 30 เมษายน 66 นี้นะคะ เป็นเงินชดเชย จะโอนเข้าบัตรคนจนอีก 2 ครั้งก็คือในวันที่ 18 เมษายนนะคะ และ 18 พฤษภาคม 66 เป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ และวงเงิน e-money นะคะ จะรูดซื้อสินค้า หรือว่ากดเงินสดที่ตู้ ATM กรุงไทยภายใน 1 เมษายนจนถึง 27 กันยายน 66 นี้ หรือว่าภายใน 180 วันหลังจากที่เขาประกาศใช้บัตรใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้นะคะ วงเงินภายใน 27 กันยายน 66 นี้นะคะ หากพ้นระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ผู้ผ่านสิทธิ์นะคะ วงเงินที่เหลือจะโอนเข้าผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเอาไว้นะคะ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านสิทธิ์ วงเงินที่เหลือเนี่ยก็จะส่งคืนกองทุนนั่นเองค่ะ มีหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าบัตรเก่ามีเงินสะสมอะไรอยู่บ้างนั่นเองนะคะ สามารถโทรไปเช็คยอดนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 1092345 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ย้ำนะคะว่าเงินนี้รัฐไม่เอาคืนแล้วก็ไม่ตัดสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าหากพ้นระยะเวลาที่เขากำหนดเงินที่เหลือทั้งหมดนั้นจะถูกโอนไปบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเอาไว้นั่นเองนะคะสำหรับรายใหม่ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ส่วนไม่ได้รับสิทธิ์นั้นก็ดึงเงินคืนนั่นเองเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ